ห้า สาอับวัดสี่หายเมื่อกี้จู่ๆห้าแล้วก็สามแล้วโอ้โหมาแล้ว Akazo เรานะครับผม Akazo ชื่อกันลิขสิทธิ์นะครับเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้ครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Anime Vanguards พร้อมกับอัปเดตใหม่ ศูนย์จุดห้า ครับผมมีหลายสิ่งหลายอย่างอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นหก unit ใหม่ สาม อี โว แล้วก็สองโค้ดนะครับผมอย่าลืมรีบกรอกโค้ดกันด้วยก่อนที่โค้ดจะหมดอายุนะครับผมกรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่สามารถกรอกให้ดูได้ครับผมแต่คลิปนี้เราจะมาสุ่ม unit ใหม่กันครับผมในเมื่อมี unit ใหม่อัปเดตเข้ามาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับเพราะฉะนั้นก็จัดไปครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้ผมลองสุ่มแล้วนะสอง ไอ ดี นะครับผมจะบอกอะไรให้ฟังครับผมเพื่อนๆเห็น super luck ไหมตรงนี้นะครับผม super lucky กับ ultra lucky เนี่ยนะครับมีสอง ไอ ดี คือมี หมื่น gem เท่ากันทั้งคู่นะครับอีกหนึ่ง ไอ ดี คือใช้ ultra lucky กับอีกหนึ่ง ไอ ดี ไม่ใช้กดสุ่มพร้อมกันปรากฏว่าตัวที่ใช้ ultra lucky ไม่ได้ครับผม ไอตัวที่สุ่มฟรีอ่ะดันได้ unit เฉยเลยบ้าไปแล้วมันช่วยเพิ่มโชคให้กับเราจริงปะเนี่ยผมว่าไม่น่าจะจริงนะ แต่ไหนๆผู้พัฒนาเขาก็ทำขายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อุดหนุนเข้าไปรอบนี้ผมจะซื้อทั้งคู่เลย super lucky กับ ultra lucky นะครับผมมาครับน่าจะซ้อนทับกันได้แหละผมว่า โอเคแล้วก็กดซื้ออีกนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux ultra lucky สามสิบเจ็ดจุดห้าบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะคิดแบบนี้ไม่ได้นะทุกคน ถ้าคิดแบบนี้ก็บันเทิงเกินไปมันจะต้องมีการคำนวณที่ซับซ้อนกว่านี้อีกนะครับผม gem พร้อมน้ำยาพร้อมเพื่อนๆล่ะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว let's go มาเริ่มสุ่มกันเลยเฮ้ยผมยังไม่ได้เคลียร์ unit เลยนี่หว่าผมขอไม่เอาตัวระดับ epic กับระดับ rare ก็แล้วกันนะครับเราก็ตั้ง rare กับ epic เอาไว้โอเคเหลือ legend ไว้นะครับกดเลยนะกดทีละสิบมาครับผม รอบแรกได้เลยแบบโอ้โหไม่ได้นะครับผมโอ้โหไปงั้นแหละนะครับ กดไปแบบรัวๆ mythic มีสองตัวนะครับเพื่อนๆ mythic เนี่ยมา legendary มาแล้วหนึ่งผมว่ารอบต่อไปเราต้องได้อย่างแน่นอนครับผมจัดไปอีกครับ ป้าบป้าบ ปึ๊บ อือหือเอ้ยอันนี้ตัวใหม่ตัวใหม่ที่เป็นระดับ epic นะครับผมนี่ก็ตัวใหม่ ตัวใหม่ epic เนี่ยผมต้องเอาไหมเนี่ยถ้าเอาเราต้องตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะ ผมว่าเอาตัวใหม่ epic ไว้สักตัวก็ดีนะครับโอเคงั้น เราเอา epic ออกแบบนี้โอเคมา จะได้ไหมเนาะ Crystal Shop ดอท คอม เว็บเติม Robux ราคาถูกมีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเองเรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจแอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ มาสักทีกว่าจะมาครับผม epic ตัวใหม่เพื่อนๆ กดไปสิบเนี่ยหกครั้งติดแล้วนะครับผม กว่าจะได้ นี่แค่ระดับ epic นะ ผมขอลบตัวแป๊บหนึ่งนะ สองหมื่นแปดพัน gem ต้องออกสักตัวแล้วครับผม แต่ถ้าใช้ดีขอสองตัวก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ค่อยจะโลภเลยนะ ครั้งที่แล้วเราสุ่มไป สองหมื่น กว่า เราได้ระดับ mythic มาสามตัวเลยนะ เบจิต้าสองตัว แล้วก็ซองจินวูอีกหนึ่งตัวนะครับผม ผมว่าครั้งนี้น่าจะได้แหละ อย่างน้อยๆก็มาสักหนึ่งตัวนะ ถ้าไม่ได้เนี่ย ให้รู้เลยว่าเป็นเพราะน้ำยานะครับ <laughs> ไอ้น้ำยาเพิ่มโชคหลอกลวงนะครับผม อย่าไปหาซื้อล่ะทุกคน ผมว่าสุ่มฟรีอ่ะดีที่สุดนะครับ ถ้าหากว่าดวงดีสุ่มไม่กี่ทีมันก็ได้ แต่ถ้าดวงไม่มีสุ่มไปครับผม What สุ่มจนกระเป๋าเต็มครับเพื่อนๆ โอ้โห เอาไงดีอ่ะ คือเทรดไม่ได้ด้วยนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับ เพราะว่าถ้าเทรดได้เรายังสามารถเทรดไปไว้กับอีก ไอ ดี ได้ไง อันนี้มันเทรดไม่ได้อ่ะ ต้องรอเขาอัปเดตก่อน ทีนี้ผมต้องลบ legend อ่ะ ต่อต่อมาฮะ อุ้ยตกใจหมดเลย คิดว่าแต่เป็น mythic นะครับผมระดับ legend ตัวใหม่ <laughs> กำลังจะดีใจเลย โอ้ mythic แต่ว่าเป็นตัวเก่าซาสึเกะ นายมาทำไมตอนนี้ <laughs> เออแต่มาก็ดีแล้วนะครับผม ดีกว่าไม่ได้ แล้วดูเปอร์เซ็นต์การออกเพื่อนๆ สิบเก้าจุดห้า ตัวนี้ สี่สิบแปดจุดเจ็ด ไม่ออก ออก สิบเก้าจุดห้า ดีจริงๆ เหลืออีก หนึ่งหมื่นหกพัน ไปต่อครับกระเป๋าเต็มรอบสองครับผม เหลือ เก้าพันเจ็ดร้อย เจมแล้วนะ กดรับ quest มาสองอันตอนนี้มี gem หมื่นแล้วนะครับเพื่อนๆ สุ่มต่อ <laughs> หมื่นสุดท้ายจะไม่ออกให้ผมจริงๆเหรอ อีกสักตัวมานะครับ ตอนนี้คือไม่เกี่ยงแล้วนะครับ ขอตัวอะไรก็ได้อีกสักตัวหนึ่ง legend ใหม่มาอีกหนึ่งตัวครับ มาแล้ว วันนี้มันเป็นวันของนารูโตะแน่เลยว่ะผมว่าเพื่อนๆ สองตัวแล้วนะเนี่ย จากเรื่องนารูโตะเนี่ยซาสึเกะกับนารูโตะโอ้โหคู่หูพระเอกมาแล้วนะครับตอนนี้ผมขอดูเปอร์เซ็นต์นารูโตะแป๊บหนึ่งนะ เปอร์เซ็นต์นารูโตะเท่าไหร่ สองจุดสี่ พี่ไม่ออก สี่สิบแปดจุดเจ็ด ให้ผมแต่พี่ออก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ผมผมต้องดวงดีขนาดไหนวะเพื่อนๆคิดดู แต่มี lucky boost ด้วยอ่ะ lucky boost คู่เลยนะครับผม ultra กับซูเปอร์ แล้วดันออกแบบ ดวงดีเกินบางที ผมว่าเป็นเพราะน้ำยาแน่ ตัว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ออก ไปออก สองจุดสี่ นะครับผม ดวงดีเกิน เลยทะลุหลอด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปไง โอ้ เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าวันนี้มันเป็นวันของนารูโตะ สามตัวติดนารูโตะทั้งนั้น <laughs> โอบิ โอบิโตะ โอ้ my god ดูเปอร์เซ็นต์แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ดูแต่นารูโตะนะครับ ใครจะไปคิดดู สองจุดสี่ คู่เลยเพื่อนๆ น้ำตาจะไหล เกิน บางทีก็เกินไปนะครับผมดวง โอ้ มาสักที กว่าจะมา โอ้โห ในที่สุด ผมก็ได้มาแล้วครับเพื่อนๆ คิดว่าแต่จะไม่มาซะแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาดูความสามารถของเขากันในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะครับ กดล็อกไปก่อน เผื่อมือลั่นไปกดขายทิ้งเดี๋ยวงานเข้าเอา โอเค ตอนนี้เราเหลือ สี่พันสามร้อย นะครับผม แต่ว่าไหนๆน้ำยาเรามันก็เหลือแบบคู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นก็กดไปให้หมดเลยก็แล้วกันนะครับ หมดแล้ว เจมเราหมดแล้วครับผม สรุปว่าเราได้มาสี่ตัว เฮ้ยคุ้มมากนะ ผมว่าคุ้มนะครับผม หมดไป สองหมื่นแปดพัน เจมได้ระดับ mythic มาสี่ตัวนี่ก็โอเคแล้วนะครับผม แถมเป็นตัวใหม่ด้วยหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าตัวเก่าก็มาเยอะเกินนะครับ สามตัวซ้อนนารูโตะนะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก่อนจากกันไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญเลยผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วดูคนอื่นมันสุ่มได้ shiny ด้วยนะเพื่อนๆ แถมตัว secret อีกต่างหากนะครับผม <laughs> ผมซื้อพาร์ท shiny เลยนะ แต่ไม่ออก shiny เลยสักตัวครับ